ผมหนึ่งสอง ครับครับหนึ่งสองสาม ครับผมหนึ่งสองสาม ครับผม สองสาม
ขออนุญาตอีกกล้องนะครับพร้อมครับ เรียบร้อยครับ
เดินเข้ามานี่เห็นแล้วใช่ไหมฮะ โอ้โห อาหารอย่างสวยทุกอย่างเหมือนเป็น signature dish แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันจะเกี่ยวข้องกับโครงการที่เรากำลังจะพูดถึงณตอนนี้ครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่งานแถลงข่าวโครงการ KCG จุดไฟปรุงฝันปีที่ 2 ปลูกพลังโดยมืออาชีพนะครับ ธุรกิจกันจริงๆเนี่ยสิครับ มันไม่ใช่แค่รสชาติถูกต้องไหมครับ มันทำให้คนที่เข้าร่วมโครงการสามารถทำอาหาร signature dish เหมือนที่ตอนที่ใช่ไหมครับ นั่นคือเป้าหมายของเราครับที่อยากให้ทุกท่านที่เข้าร่วมโครงการนี้ ธุรกิจอาหารมันเลยเป็นพื้นฐานฝีมือของคนไทยครับบ้านฉันทำหมูทอดตกงานด้วยข้าวยากหมากแพงด้วย แต่สิ่งที่เรามองต่อไปก็คือแพ้สงครามในห้องครัวตลอดครับ ไม่อาหารไม่คิดอยากทำธุรกิจอาหารนี่ผมต้องยอมแพ้ไปก่อน แต่เดี๋ยวกลับมาคุยกับอาจารย์ชัชชาติแน่นอนนะครับ แต่ทีนี้ขอเริ่มจากทางฝั่งของคุณธวัฒน์ก่อนครับ คุณธวัฒน์ครับ ผมอยากให้เล่าสักนิดหนึ่งฮะโอ้จริงๆโครงการมาเมื่อกี้ผมเกริ่นไปนะ มันมีตั้งแต่โอ้โหนู่นเลยช่วงโควิด แต่ในการทำโครงการในครั้งนี้เนี่ยอยากให้ recap สักนิดหนึ่งครับ ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับคุณธวัฒน์ครับ
ครับขอบคุณครับ จริงๆKCG Corporation จำกัดมหาชนนะครับ จริงๆเรามีความมุ่งมั่นนะครับที่จะสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการ เล็กๆนะครับในธุรกิจร้านอาหารและก็เบเกอรี่นะครับเพื่อให้เติบโตแล้วก็อยู่รอดจริงในตลาดได้ครับ คือเราเนี่ยประกอบกิจการมาทั้งหมดปีนี้เป็นปีที่ 66 นะครับ จะขึ้นปีที่ 67 แล้วนะครับ เราดูว่าจากข้อมูลเนี่ยตลาดเบเกอรี่เองเนี่ย แล้วก็อาหารเพื่อ Modern Lifestyle เนี่ยก็คงยังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง KCG เองเนี่ยเราเข้าตลาดไปแล้วนะครับกำลังจะประกาศผลประกอบการอีกไม่กี่อาทิตย์เนี่ยนะครับก็ เรามีผลประกอบการที่ดีแล้วก็เติบโตครับ แล้วก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าจำนวนร้านอาหาร ในบ้านเราเนี่ยในประเทศไทยนะครับก็ก้าวเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับตั้งแต่ปี 2022 มา 2023 นะครับแล้วก็เรื่องของการ delivery ออนไลน์อะไรพวกนี้ก็เติบโตขึ้นเช่นกันครับเติบโตจากปี 17 นะครับมีผู้เล่นรายใหม่เข้ามาเยอะก็มีการแข่งขันที่สูงขึ้นครับ
ในช่วงที่เราทำในปีแรกๆเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง และแบบเอ๊ะอะไรที่ทำให้เราเห็นและเราต่อยอดมาในปีที่2ฮะ
ครับก็จริงๆเราก็อย่างที่ผมเรียนก็คือเราอยากจะมีส่วนร่วมนะครับในการช่วยผู้ประกอบการนะครับก็เลยมีโครงการดีๆนี้ขึ้นมาครั้งแรกอย่างที่ท่าน โฆษกเรียนไปเมื่อกี้ก็คือเกิดขึ้นตอนช่วงโควิดพอดีนะครับตอนนั้นเนี่ยก็เราก็ไม่ได้ทำอะไรมากนักก็คือแค่เราก็ ทำเป็นชุด วัตถุดิบแล้วก็ส่งใช่ครับชุดคิดแล้วก็มีสูตรให้กับผู้ประกอบการอะไรเงี้ยก็ไปทำเรามอบไปน่าจะประมาณสัก
เป็นชุดคิดใช่ไหมฮะ
4,000 กว่าชุดผมจำได้นะวันนั้นนะครับ แต่ปีนี้นะครับเราเนี่ย ทำมากกว่านั้นก็คือ เราเข้มข้นขึ้นนะครับ เราจับมือกับทางกทมนะครับซึ่งกทมเองเนี่ยมีศูนย์ฝึกวิชาชีพอยู่แล้วซึ่งตรงนี้ก็ทำให้สเกลเนี่ยมันใหญ่ขึ้นแล้วก็ปีนี้เรามีท่านอื่นๆเข้ามาสปอนเซอร์อื่นเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็มี
ครับ
เชฟที่มีประสบการณ์ในการทำอาหารมาหลายสิบปีเนี่ยก็จะมาช่วยโค้ชด้วยขึ้นแล้วก็ สร้างกำไรนะครับก็จะมีเรียกว่า6สัปดาห์ที่เราจะมา
เวลาเราเคยดูคลิปนะฮะบอกว่าโอ้โหทำกะเพราขายขนมรายได้100,000แต่เราก็ลืมนึกไปนะว่าโอ้โห100,000เนี่ยกำไรเท่าไหร่บริหารตรงนี้ไม่เป็นเนี่ยเราก็อาจจะหลงไปว่าเอ้ยมีเงิน100,000แต่100,000นี้เอ้ยเราต้องหาต้นทุนเท่าไหร่ทำเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นความสำคัญที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้กทมได้เล็งเห็นความสำคัญอะไรถึงโครงการนี้เพราะที่จริงมันเชื่อมโยงกันนะฮะแล้วก็ต่อไปก็คือว่าเอ๊ะเล็งเห็นอะไรและเราคาดหวังอะไรกับการที่เรามาทำโปรเจกต์ collab กับทาง KCG ครับ
คือผมว่าขอบคุณนะครับผมว่าหัวใจสำคัญคือเมืองเนี่ยมันไปได้ก็ต้องเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญนะผมว่าสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันก็ลำบากนะกทมเองก็พยายามเพิ่มโอกาสช่องทางให้กับคนโดยการทำเรื่องฝึกอาชีพ
ครับ
ซึ่งผมว่านี่เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็อันนี้คุณมาพูดผมว่าอย่างฝึกอาชีพอย่างเรื่องทำอาหารก็เป็นเรื่องที่มีประโยชน์แล้วก็ถ้าเรามีร้านอาหารที่ทำได้ดีมันไม่ใช่เฉพาะตัวเจ้าของร้านอาหารเองมันคือชุมชนด้วยเพราะว่าเขาก็จะซื้อวัตถุดิบจากในชุมชนลูกมือเขาก็มาจากในชุมชนมันทำให้เกิดเศรษฐกิจที่เข้มแข็งขึ้นได้มันดีกว่าที่เราเอาเงินไปแจกถูกไหมถ้าเกิดว่าเราบอกเราเอาเงินไปแจกคนชราเดือนละพันแต่เราให้ความรู้เขาเขาสามารถไปทำมาหากินได้
ครับ
นอกจากจะช่วยตัวเองได้เขายังช่วยคนรอบข้างได้แล้วก็ ชุมชนก็มีอาหารที่คุณภาพดีกินผมว่าประเด็นแรกคือการสร้างเศรษฐกิจการให้คนมีอิสระในการดำเนินชีวิตไอ้สองผมว่าโลกมันเปลี่ยนไปนะคนบอกเฮ้ยทำแล้วจะไปสู้ไอ้แบรนด์ดังๆได้เหรอมันจะไปสู้ยังไงได้ผมว่าโลกเปลี่ยนไปแล้วโลกเปลี่ยนจาก brand age เป็น product age คือว่าปัจจุบันนี้เนื่องจากเรามีโซเชียลมีเดียมีอินฟลูเอนเซอร์มีการสื่อสารต่างๆเพราะฉะนั้นโลกจะเน้นที่คุณภาพไม่เน้นที่เรื่องแบรนด์ละนั้นคนตัวเล็กตัวน้อยถ้ามีความรู้ที่ถูกต้องในทั้งทุกมิติและการทำอาหารเรื่องการเงินเรื่องการสื่อสารการบัญชีต่างๆผมว่าเขาสามารถยืนแข่งกับแบรนด์ได้เลยเพราะว่ารูปแบบของโซเชียลมีเดียอะไรมันเปลี่ยนไปอันนี้ผมไปรีวิวร้านอาหารเงี้ย
ฮะ
มันก็เป็นร้านเล็กๆน้อยๆใช่ป่ะเพราะว่าแต่ว่าสุดท้ายเลิกรีวิวนะ
<laughs> ครับ ทำไมอะฮะท่าน
เพราะว่าพอรีวิวไปบอกว่าคนมาแน่นทำไม่ไหว โดนด่าอีกเพราะเขาไม่ได้เตรียมตัวไงเออสงสัยต้องให้มาลงคอร์สนี้ก่อน
จริง <laughs> ผมนึกถึง ผมนึกถึงนะคล้ายๆแม่ช้อยนางรำอันนี้แม่ชัชชาติช่วยกันรำ
เออ ใช่ ใช่พอลำทีคนมาเต็มโดนด่าบอกว่าโอ้ยรอเป็นชั่วโมงไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ครั้งนี้คือพลังของการเป็น product age
ครับ
ไม่ใช่เรื่อง brand age ละใช่ไหมคือร้านเล็กๆน้อยๆอย่างเจ๊ไฝเนี่ยเมื่อวานก่อนมาเช้าตี 5:30อ่ะคนมาเข้าคิวแล้ว ทั้งที่เจ๊ไฝไม่เคยโฆษณาเลยนะ
อ่ะ
มันเป็นเรื่องปากต่อปากนั่นก็เป็นพลังผมว่าสองบวกฮะให้ความรู้เขาแล้วเขาก็สามารถจะสร้าง ไอ้ product ที่มีคุณภาพที่สามารถทำมาหากินแล้วก็ช่วยเหลือคนชุมชนได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ
ครับทีนี้แหละครับเพราะว่าจริงๆคุยกับทั้งสองท่านแล้วนะครับผมขอเกริ่นนำสักเล็กน้อยก่อนแหละครับว่าเอ๊ะ โครงการที่ดีเนี่ยโอเคถ้าพูดกันตรงๆนะฮะระดับผู้บริหารอย่างเดียวก็คงไม่ใช่นะครับแต่เดี๋ยวจะพูดคุยกันในส่วนต่อไปเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ต้องขอบคุณมากนะครับอาจารย์ชัชชาติและก็ทางคุณธวัฒน์ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นะครับแพ้กันนะครับเพราะว่าในโครงการนี้ Fundamental ที่สำคัญที่สุดคือพื้นฐานของอาหารที่อร่อยนั่นเองครับในโอกาสนี้นะครับขอเชิญเชฟวิลแมนลีอองครับเชฟที่ปรึกษาและ KCG Ambassador Chef ครับและเชฟวิทย์ชัชยารักกกลิตครับ KCG Ambassador Chef และผู้ ขอบคุณครับ
ครับผม
ผมเกริ่นๆก่อนนะฮะมีใครดูรายการทีวีช่องมากสีไหมฮะและก็จะเห็นเชฟ ผมกลัวโดนสื่อสังคมบอกว่าผมบูลลี่เชฟมากเลยแบบเอ้ยไม่ทำไม่ได้ ผมก็จะมีความแบบอยู่บ้านกับแฟนผมแล้วก็กำลังกินข้าวอยู่แล้วก็อะไรประมาณนี้ครับเชฟถามหน่อยได้ไหมครับเอาแบบ เอาจริงๆนะ เวลาเราคอมเมนต์น่ะ กับเวลาเราสอนเนี่ย feel เดียวกันไหมครับเดี๋ยวผู้เรียนจะได้แบบไม่ช็อกชักตาตั้งก่อนฮะ
แล้วแต่ว่านอนพอเปล่า นอนพอก็อารมณ์ดีหน่อย
ฮะ
ไม่พอก็ไม่รู้
หมายความว่าในโครงการนี้เราก็ต้องมีสปอนเซอร์เตียงมาด้วยใช่ไหมฮะให้นอนพอๆก่อนเลย
ไม่ใช่คือจริงๆอยู่ในห้องครัวเราจะเป็นอีกคนหนึ่งคือจริงๆผมรู้สึกว่าอาหารนะครับเป็น อะไรที่เราต้องจริงจังกับวัตถุดิบกับอาหาร คือกินเข้าไปมนุษย์เนาะ so เรื่องของอาหารทำอาหารผมจะไม่ค่อยล้อเล่นเท่าไหร่
ครับ
ครับ
เชฟบิ๊บครับเห็นแบบนี้เนี่ยเชือดนิ่มๆมาแล้วนะครับผมตามเชฟบิ๊บจริงๆครับขนม ถ้าเราถามว่าณวันนี้เนี่ยทำอาหารอะไรทำอาหารคาวเนี่ยเราเจอเจ้าอร่อยเยอะแยะนะครับแต่อาหารหวานเนี่ยเจอแค่หยิบมือนะครับ ตอนที่เราคอมเมนต์เนี่ยเราก็โหดเหมือนกันนะเชฟนะ
จริงๆใจดีค่ะแค่หน้าดุหรือเปล่านะ
โอเคครับแต่เดี๋ยวเรามาคุยกันทีนี้ขอตัดมาที่ทางเชฟวิลแมนก่อนครับคือจริงๆเชฟครับถ้าเรามาคุยกันใน part เนี่ยผมอยากรู้ว่าโอ้เชฟวิลแมนมีประสบการณ์เยอะแยะนะ เราจะกลั่นประสบการณ์ส่วนไหนเราจะให้ความรู้อะไรจากเขาคนที่เข้าร่วมโครงการนี้จะได้อะไรจะได้ความรู้ส่วนไหนจากเชฟวิลแมนบ้างครับ
ร้านอาหารธุรกิจณเวลานี้เนาะ ทุกๆคนเขาทำได้ดีอยู่แล้ว สิ่งที่ผมเติมเข้าไปแค่เรื่องของบริหารห้องครัวหลังบ้าน ต้องบริหารยังไง ที่ทำให้วัตถุดิบของเราคงตัว
ฮะ
หรือวิธีการทำวัตถุดิบ ที่เขาเข้าใจอุณหภูมิกับเวลาของวัตถุดิบแต่ละตัว เพื่อนำเสนอออกมาเหมือนที่เราซื้อจากตลาดมา แล้วเวลานี้ปัจจุบันผมเคยเห็นคือเวลาเราซื้อจากตลาดหรือซัพพลายเออร์ส่งมาให้เราใช่ไหมล่ะเราได้10แต่ขั้นตอนตรงกลางนี้เราไม่ใส่ใจให้ลูกค้าแค่7แล้วลูกค้าก็ด่าทำไมผมต้องเสียตังค์ซื้อ10โดยที่ได้7ประมาณนี้ ตรงกลางนี้นะครับผมจะพยายามเข้าไปเติมเข้าไปครับ ครับวิธีการขั้นตอนครับ
ปกติเนี่ยถ้าผมฟังสมการคณิตศาสตร์เนี่ย7บวก3เท่ากับ10แต่ผมรู้สึก3จากเชฟวิบแม่น่าจะเข้มข้นมากเลยนะ
คืออย่างเช่น ง่ายๆทำไมต้องเข้มข้นขนาดนี้คืออย่างเช่นเราไปซื้อ ตัวอย่างนะกุ้ง แชบ๊วยดีๆเลย ซื้อมาวันนั้นที่เราซื้อมามันเด้งบ้างนะ ทำยังไงทำให้กุ้งอันเนี้ยเด้งๆอันเนี้ยถึงปากลูกค้า
อ่า
โดยที่ไม่ใช่ซื้อมาแล้วทิ้งไว้ข้างนอก ห้องครัวก็ไม่มีแอร์ก็ไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่มีน้ำแข็งเอาน้ำก๊อกประเทศไทยมาล้าง น้ำก๊อกประเทศไทยมันสุดยอดเลยนะ
ครับ
เป็นออนเซ็นออนเซ็นชนิดหนึ่ง so เวลาเราล้างกุ้งเสร็จแล้วกุ้งก็ไปเลย
ครับ
ไปแล้วเสร็จปุ๊บก็ใส่ที่ตู้เย็นก็อีก2 วันก็ขายได้คือลูกค้าไม่ได้คุณภาพที่ดีๆอ่ะจริงๆผมอยากพยายามแชร์ประสบการณ์ที่ทำยังไงรักษาที่ตรงกลางนี้ให้ได้ เพื่อขายให้ลูกค้าถูกต้องครับอันนี้ครับ
โอ้โห ทางฝั่งอาหารคาวนี้ตอบแบบชัดเจนอาหารหวานล่ะครับเชฟบิ๊บจริงๆหวานนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามีใครเคยดูรายการแข่งขันทำอาหารเนี่ยอาหารหวานเนี่ยตวงผิดแม้แต่กรัมเดียวทุกอย่างมันไปหมดเลยนะครับผงฟูใส่เพิ่มมาอันเดียวนี้เรียกว่าเตาแทบจะระเบิดอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะผมเลยอยากรู้ว่าเอ๊ะในประสบการณ์ความที่เชฟบิ๊บทำอาหารหวานมาเป็นเชฟขนมหวานมาเนี่ยสิ่งที่คนที่อยากจะเป็น อยากเปิดร้านอาหารขายอาหารหวานเนี่ยเขาจะได้อะไรจากเชฟบิ๊บเขาจะได้เคล็ดลับอะไรจากเชฟบิ๊บบ้าง
กำหนดเมนูต่างๆ หลักสูตรต่างๆเนี่ยจากการที่เราเห็นว่าตลาดเบเกอรี่เนี่ยการแข่งขันมันค่อนข้างสูง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแบบเบเกอรี่รายใหญ่ๆ ที่มีสาขาเยอะๆในห้าง หรือว่าเป็นเบเกอรี่เจ้าเล็กๆ ขาย Delivery ก็ตามเนี่ย มันมีการแข่งขันที่สูงมาก โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงโควิดเป็นต้นมา
ผมเห็นช่วงนั้นครัวซองเยอะมากฮะ
คนลุกขึ้นมาทำเบเกอรี่ทำครัวซองทำอะไรเยอะมาก
ฮะ
แต่ว่าทีเนี้ยทำยังไงให้เรามีความแตกต่าง ทำยังไงให้ลูกค้าเราสนใจเรามากกว่าเบเกอรี่เจ้าอื่นๆ เพราะฉะนั้นหลักสูตรเนี้ยค่ะจะสอนไม่ใช่แค่เทรนด์ของเบเกอรี่เบเกอรี่แนวใหม่ๆ สไตล์เกาหลี สไตล์ญี่ปุ่น สไตล์จีนที่กำลังเป็นที่นิยม รวมไปถึงการ create เมนูใหม่ๆ ที่อาจจะเป็น signature ของตัวเอง หรือว่าเป็นเบเกอรี่ที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ ในหลักสูตรนี้เราก็ได้บรรจุส่วนที่เรียกว่า hybrid bakery เข้ามาด้วย นะคะ Hybrid Bakery เนี่ยคือจะเป็นการ create เมนูใหม่ จากการผสมผสานเมนูเดิมที่มีอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะเผื่อบางคนไม่เข้าใจมันจะไม่ใช่ฟิ
รถยนต์ไฮบริดรถยนต์ไฮบริดมี
อ๋อคล้ายๆกันเหรอฮะ
2 ระบบถูกไหม
ใช่ฮะ
นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างไฮบริดรุ่นแรก ๆ ที่เรารู้จัก Croffle
อ๋อ ครัวซองกับวอฟเฟิลอ๋อ
ครัวซองกับวาฟเฟิลอันนี้คือรุ่นแรก ๆ เลย แต่เราจะสอนไลน์ไฮบริดใหม่ ๆ นะคะ ซึ่งมันเป็นตัวอย่างของการคิดเมนูใหม่ การสร้างสรรค์เมนูใหม่ขึ้นมา เพื่อให้เรามีความแตกต่างและมีความน่าสนใจ ยกตัวอย่างในหลักสูตรจะมีตัวที่เรียกว่า Crownie อ่ะอาจจะแบบเอ๊ะเชฟลิ้นพันกันหรือเปล่า เชฟพูดผิดหรือเปล่า Crownie
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ่ะ
มันคือ มันต้องมีบราวนี่แน่
<laughs> ถูกต้องหนึ่งอย่าง
แต่ไอตัวข้างหน้าเนี่ยผมยอมแพ้
ตัว C ตัว C
สีคุกกี้อะฮะ
ตัว C ที่เป็นที่นิยมมากในช่วงโควิด เมื่อกี้เพิ่งพูดไปเราเล่นใบ้คำกันนะคะ
ผมว่าเดี๋ยวจะมีอะไรปามาใส่ผมมาสิฮะ
ไม่เป็นไรเฉลยครัวซองกับบราวนี่
อ๋อ
การลักษณะเอาส่วนผสมของบราวนี่ใส่ไส้แล้วก็ราดหน้าครัวซองอีกทีหนึ่งแล้วเข้าไปอบ
โอ้
มันจะมีความฉ่ำความเยิ้มข้างในเหมือนมีซอสช็อกโกแลตเยิ้มๆอยู่ข้างในแล้วหน้าจะเป็นบราวนี่กรอบๆอยู่ข้างบนครัวซองอีกทีหนึ่งซึ่งจะมี3 texture ใน 1 เมนู อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างของ Hybrid Bakery ที่เป็นการ create เมนูใหม่จากสิ่งเดิมๆที่เราอาจจะรู้จักอยู่แล้ว ซึ่งมันเริ่มน่าเบื่อแล้วเริ่มไปไม่ค่อยไหวแล้วทำตลาดได้ไม่ดีแล้วอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
คุยกันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ
คือผมคิดว่าผมทำงานที่โรงแรมก็เกือบ30 กว่าปีเนาะ
อืม
คือตั้งแต่ เด็กๆจน เป็นเชฟใหญ่
ครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่ผมเจอน่าจะเป็นระบบของโรงแรมร้านอาหารทั่วไปที่หลายๆประเทศ รวมหนึ่งและอีกด้านหนึ่งผมก็ส่งเด็กไทยไปแข่งต่างประเทศหลายปีแล้ว14
ใช่ฮะ
ปีแล้วดังนั้นเวลาเราไปใช่ไหมเราไม่ได้หวังว่าได้เหรียญทองเหรียญเงินหรอกคือเราไปดูคนอื่นเขาทำอะไรมามั่งเอาสิ่งที่ดีๆของเขานำเข้ามาอยู่กับเราส่วนผมคิดว่าพื้นฐานของทำอาหารไม่ได้เพียงแค่อร่อยเนาะผมคิดว่ามีมากกว่านั้นนะครับ so ร้านปัจจุบันนี้ผมก็มีร้านอาหารหลายแห่งนะครับที่ ในไทยกับต่างประเทศด้วย so ผมคิดว่าสิ่งที่ผมสอนทุกอย่างคือตามประสบการณ์จริง ไม่ใช่ทฤษฎีตาม PowerPoint นะครับคือผ่านมาแล้วเคยเห็นมาแล้วนะครับเคยจริงๆง่ายๆทำไมผมกล้าพูดว่าผมมีประสบการณ์แชร์เยอะเหตุผลคือผมพลาดมันเยอะ ผมเจออุปสรรคมันเยอะ
อืม
แล้วไม่ใช่ สำเร็จไม่มีอะไรผมไม่มีอะไรแชร์เรื่องสำเร็จของผมหรอกแต่ว่าผมเจอเยอะ แต่ร้านอาหารก็เคยเจ๊งเหมือนกันและหลายๆอย่างผมเห็นแล้วทำไมผมพลาดโซบอยากเอาประสบการณ์อันนี้ที่พลาดไปมาแชร์ทุกๆคนครับผม
จะเป็นเครปเค้กถ้าเราบอกว่าเป็นเครปเค้กเฉยๆเราจะนึกถึงเครปเค้กที่มันเป็น layer layer แล้วมีแต่ครีมกับแป้ง
เดี๋ยวนะผมนึกนะคุณผู้ชมนี่นะเราเคยเข้าซุปเปอร์ห้างสรรพสินค้าเนาะ
อ่า
มันทำยากนะเหมือนต้องเอาเครปแต่ละแผ่นมาซ้อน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 กันอะแบบนั้นอะ
ใช่ ใช่แล้วก็มันเป็นอะไรที่นิยมมากในช่วงก่อนหน้านี้ซึ่งตอนนี้มีทุกตลาดละตลาดบนตลาดกลางตลาดล่างมีหมดเลยเครปเค้กนะคะซึ่ง
แบบนี้เราไม่เคยเห็นนะ
ใช่ค่ะมันเป็นวิธีการแบบใหม่อย่างที่บอกว่าเรามันเป็นเทรนด์นะคะเมื่อก่อนเราจะบอกว่าเราจะดูเทรนด์ญี่ปุ่นใส่เข้าไปแล้วครีมข้างในเนี่ยก็จะมีผสมความเป็นคัสตาร์ดด้วยคือไม่ให้มันเลี่ยนจนเกินไปแล้วก็ตอนนี้มัทฉะกำลังมาแรงก็เลย
โอ้
top ด้วยมัทฉะอีกชั้นหนึ่งนะคะก็จะทำให้มีมิติในเรื่องรสชาติแล้วก็หน้าตาด้วย
ผมนิดนึงก่อนจะไปเมนูต่อไปเมื่อ ช่วงก่อนหน้านี้ผมคุยกับเชฟวิแมนขำๆเหมือนกันปกติถ้าเราขายอาหารนะเราจะเป็นต้องขายอาหารราคาถูกไหมเพราะดูจากสภาพนี้คือแบบว่าโอ้โหต้นทุนวัตถุดิบมันก็สูงนะ
เอาจริงๆต้องบอกว่าต้นทุนเนี่ยอยู่ที่วัตถุดิบที่เราเลือกใช้ มันจะมีวัตถุดิบที่พรีเมียมสุดๆ วัตถุดิบที่ราคากลางๆ วัตถุดิบที่เป็นราคาที่ ย่ำเยาลงมาหน่อย
อ่า
เราสามารถเลือกใช้ได้ค่ะ มันมีอยู่หลายระดับ แล้วก็อยู่ที่ว่าเรากลุ่มเป้าหมายกลุ่มลูกค้าของเราเป็นใคร เราอยากขายระดับราคาเท่าไหร่
โอ้ชอบคำนี้ครับ
มีไส้ครีมชีส
ครับ ครีมชีสอันนี้นะฮะ
อย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้จะมีมัชเมลโล่ white chocolate อย่างเงี้ยค่ะ คือมีอะไรที่มันแตกต่าง ส่วนตัวนี้ใส่ไส้เป็น ganache เยิ้มๆตรงกลาง ก็ทำให้มันมีรสชาติที่เข้มข้น แล้วก็น่าทานมากขึ้นแทนที่จะเป็นคุกกี้เปล่า
เอาละอย่างน้อยคนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยอย่างน้อยจะ happy แล้วนะว่าฉันไม่ได้แค่ทำเค้ก plain
ๆค่ะ
คุกกี้แบบไม่อัปเดตถ้าเป็นพูดเป็นภาษาเทคโนโลยีคือนี่คือ เมนูที่อัปเดต OS มาแล้ว
<laughs> ประมาณนั้นค่ะ
อัปเดต OS มาหมดแล้วนะ มีของหวานของหวานของคาวบ้างล่ะฮะ
โอเคเรามาต่อที่ของคาว ของคาวเนี่ยเราอาจจะดูว่าหน้าตาเป็นเมนูอาหารฝรั่งธรรมดา
ครับ
ซึ่งถามว่าเอ๊ะแบบนี้แล้วเราจะขาย Delivery ขายในตลาดที่ไม่ได้พรีเมียมได้ไหมจริงๆก็เปลี่ยนรูปแบบไป
อืม
สมมติอย่างตัวนี้เป็นลาซานญ่าอย่างนี้ค่ะ ก็สามารถใส่ถ้วยฟอยล์
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ขาย Delivery ได้เหมือนกันนะคะ ความแตกต่างของตัวนี้ก็คือจะมีการเขาเรียกว่า twist ในเรื่องของรสชาติ
อ๋อ ขอเชิญทั้งสองท่านครับทางอาจารย์ชัชชาติและก็ทางคุณธวัฒน์ครับขอเชิญครับ คุณชัชชาติอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและคุณธวัชธีระนุสรณ์กิจครับรองกรรมการผู้อำนวยการอาวุโสบริษัท KCG Corporation จำกัดมหาชนฮะ
กินอันนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับอาจารย์ครับ
เอ้าทำไมอ่ะอันนี้กินอันนี้ของปลอมเหรอ
อันนี้ของจริงครับอาจารย์ครับของจริงครับ
เอาของจริงเหรอ โอ้ให้เลือกเลย
อาจารย์ตามบทก่อนสิครับอาจารย์ครับ
เอาตามบทเหรอ
อาจารย์อย่านอกบทสิครับเขาเตรียมมาแบบนี้
อ๋อ
แหมอาจารย์ก็
หมูค่ะน้ำพริกอ่องหมูค่ะ
โอเค
เชิญเลยครับเชิญเลยครับนี่ครับ
เผ็ดไหมเนี่ย อ่ะ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เอาเลย
นี่ครับใช่ครับนี่ครับฝั่งนี้นะฮะ
ไม่เอาเหรอเฮ้ย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เฮ้ยจะได้คอมเมนต์ด้วยกัน
ไม่ได้ครับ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 เดี๋ยวผมจะไม่มีงานหน้าครับอาจารย์ครับ อยู่ฮะนี้
นี่จานผัก
นะครับ โอ้โหเนี่ย คือคนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย
อร่อยครับ
อร่อยไหมฮะ
อร่อยมาก
อร่อยนะครับอันนี้คืออร่อยจริงๆนะฮะ
อร่อยจริง
โอ้โห เห็นไหมคุณ หมายความว่าถ้าคนที่เข้าร่วมโครงการนี้เขาก็จะรู้ทริคทั้งหมดว่าในการทำของแบบนี้ให้อร่อยและขายได้เป็นอย่างไรด้วย
ค่ะแล้วก็เราจะมีการจัดตกแต่งให้ดูว่าถ้าสวยงามในร้านอาหารเป็นแบบนึงถ้าสมมุติ
แบบนี้ใช่ไหม
Delivery จะเป็นอีกแบบนึงอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
นี่คือร้านอาหารแบบนี้
สามารถ ใช่ค่ะ
คุณธวัฒน์ฮะรสชาติเป็นยังไงฮะรสชาติ
อร่อยมาก
อาจารย์ชาติฮะ
เร็วๆอร่อยครับ
อร่อยมาขาวเสร็จปั๊บไปหวานเลยครับ
กินนะ
อะไรอาจารย์เลือกได้เลยครับ
ตัวนี้จะเป็นครีมชีสบลูเบอรี่ค่ะ
ครีมชีสบลูเบอรี่นะฮะ
ตัวนั้นจะเป็น red velvet ค่ะ
ครับ อ๋อแม่
ต้อง
มาเยอะ
ไม่กินทั้งอันเลยเหรอ
<laughs> อาจารย์
มันจะใหญ่ไป
อาจารย์ แต่ละคนมีเงื่อนไขทางโภชนาการไม่เหมือนกันครับอาจารย์ครับ
กี่แคลไม่รู้
ไม่รู้ครับแต่อร่อยครับแต่อร่อยครับอาจารย์
ตอนทานเราไม่นับแคลค่ะ
ครับ เดี๋ยวอาจารย์เสร็จแล้วก็วิ่งรอบๆศาลาว่าการนิดนึงก็ได้ครับ อร่อยไหมฮะ
อร่อยมาก
โอ้โหวิ่งมาแล้วเป็นไงครับคุณธวัฒน์
วิ่งไปแล้วทานได้
เป็นไงครับอาจารย์ครับ
ไว้เจอดิ อร่อยครับ
แม่ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นโครงการแบบนี้นี่คือเป้าหมายของอาหารที่คนที่เข้าร่วมอยากให้เกิดขึ้นและเราอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนครับเสียงปรบมือต้องมาแล้วครับแบบนี้ โอเคครับอย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยวในช่วงเวลานี้นะครับก็ขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับ
กินต่อแล้วงาน
อะไรนะครับ โอเคครับโครงการของเราเห็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราจะไปเริ่มกันอีกทีเดือนหน้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีเมนูให้กับท่านผู้ร่วมงานด้วยนะครับไปเอกครับในลำดับถัดไปนะครับขอเชิญทั้ง5ท่านอยู่
เป็นชุดที่ทำสามารถทำขนมหรือทำอะไรได้เนี่ยเรามอบเป็นสินค้าวัตถุดิบให้ไปทำเป็นอาหารนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เราเรียกว่าเข้มข้นขึ้นนะครับครั้งนี้เรามีการจับมือกับทางกทมนะครับ ซึ่งทางกทมเองเนี่ยมีศูนย์ฝึกวิชาชีพอยู่นะครับซึ่งตรงนี้เราก็ involve คนมากขึ้นนะครับแล้วก็สเกลใหญ่ขึ้น เรามี เชฟที่มีความรู้มาให้ แนะนำเรื่องสูตรอาหาร เรื่องวิธีการทำธุรกิจแล้วก็เรื่องการ บริหารต้นทุนนะครับซึ่งทำให้เขาเนี่ย บริหารแล้วก็อยู่ ได้อย่างยั่งยืนครับครับ
ครับก็เป็นโครงการที่ต้องขอบคุณมากนะที่มีประโยชน์มากเพราะว่าเรื่องเศรษฐกิจของเมืองเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็กทมเองก็อยากจะสร้างอาชีพถาวรให้กับประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางนะเรามีโรงเรียนฝึกอาชีพอยู่หลายแห่งเพราะการมีหลักสูตรนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่านอกเหนือจะช่วยคนที่มาเรียนแล้วเนี่ยการสร้างธุรกิจตัวเองก็ยังช่วยคนรอบข้างจ้างงานในชุมชนซื้อวัตถุดิบในชุมชนแล้วก็คนในชุมชนก็อาจจะเป็นทั้ง ลูกค้าด้วย ก็ทำให้เกิดการแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน มันดีกว่าที่เราเอาตังค์ไปแจก ให้ความรู้ที่เขามีความรู้ที่ไปพัฒนาได้กทมก็ยินดีที่มี partner ที่ KCG ที่ผมว่ามีความรู้ครบถ้วนนะ แล้วก็ไม่ได้ให้เฉพาะเรื่องปรุงอาหารอย่างเดียว เรื่องการทำประชาสัมพันธ์ เรื่องทำบัญชี เรื่องการทำสร้างแบรนด์ต่างๆ ก็ทำให้มีความรู้ครบถ้วน ทีแล้วเราก็อยากจะให้ทางครูฝึกของเราเข้าไปเรียนด้วย จะได้เอาความรู้เนี่ยเป็นตัวคูณไปขยายผลต่อ ก็ขอบคุณมากแล้วก็คิดว่าน่าจะขยายผลไปต่อเนื่องได้หลายปีต่อไป
ยินดี
อาจารย์กทมจะคัดเลือกบุคลากรที่เข้าร่วมยังไงบ้าง
จริงๆแล้วคงคนนอกก่อน แต่ของเราคงเป็น observer อ่ะบุคลากรเราคงไปสังเกตการณ์พวกอาจารย์อะไรเงี้ยว่าวิธีสอนเป็นยังไง แต่ว่าคงต้องให้โอกาสประชาชนทั่วไปซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายหลักของทางบริษัทก่อนครับ โอเค ขอบคุณนะ ขอบคุณนะครับ